มาดูขั้นตอนแรกกันเลยครับ กดเมนูครับ หา E อ่าหาตัว D เล็กนะครับ E ใหญ่ครับ กดเลยครับ นี่ครับ พอเห็นหน้านี้แล้วให้เรากด down กับ up ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีครับ ปึ๊บครับ พอได้แล้วนะครับ เรามาดูที่บอร์ด DMX 512 นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากด Scanner Button นะครับ ตรงช่องหนึ่งนะครับ ตรงที่บอร์ด DMX ครับ ส่วนสไลด์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะเป็น Dimmer Red Dimmer อ่า Green Dimmer Blue นะครับ ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ เราก็จะมาทำให้มันออกอ่าไฟมันออกเต็ม max ทุกหลอดนะครับ แล้วก็เอา dimmer ขึ้นหมดทุกหลอดครับ แล้วเราก็เอาสีขึ้นให้หมดทุกหลอดเหมือนกันครับ นี่ครับ ห้า หก เจ็ดอ๋อครับ ตัวนี้ตัวสี่ Channel ที่สี่จะไม่มีอะไรนะครับ ของบอร์ด DMX 512 สีแดงจะไปอยู่ที่ช่อง ห้า เหมือนเดิมนะครับ แดงเขียวน้ำเงิน พอเต็ม max พอเต็ม max แล้วนะครับ แสงออกหมดทุกแสงแล้วให้เรา ตัววิธีการ save ของบอร์ด DMX ห้า Selector นะครับสองครั้งครับ กดพร้อมกันสองครั้งครับหนึ่ง สอง save แล้วครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออกเหมือนเดิมครับ ถอดแล้วเสียบใหม่ปึ๊บ แล้วปรับไปหน้า A ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ แล้วกด Enter แล้วเรามาดูที่บอร์ดครับ ลองเอาสไลด์ล้างสไลด์เคลียร์สไลด์นะครับ เราเอา dimmer ขึ้นสีแดงนะครับ
อะไรอีกล่ะ
เขียว น้ำเงิน R G B ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผม สวัสดีครับ